กลัวพี่น้องจะไม่ได้หัวเราะไงก็ ทำแกล้งไม่ตกซะอย่างนั้น ครับก็ต้องกราบเรียนนะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับ ท่านปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับและก็ทีมงาน ท่าน พนักงานอำเภอ หนองสองห้องนะครับแล้วก็ทีมงานของท่านพนักงานอำเภอ ตลอดจนทาง พี่น้อง นะครับ หมู่ 9 แล้วก็หมู่ใกล้เคียงนะครับของ ตำบลโนนธาตุที่เคารพอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็ถือว่า ผมโชคดีนะครับผมโชคดีที่ ได้มีโอกาสมา พบปะนะครับกับพี่น้อง นะครับหมู่ 9 แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะของตำบลโนนธาตุนะครับ ก็ ผม มารับราชการที่หนองสองห้องนี่เป็นครั้งที่ 2นะไม่รู้มีใครจำหน้าได้หรือเปล่าเนาะมาครั้งแรก เนี่ยเมื่อประมาณเดือนพฤษภา ปี 54นะครับแล้วก็อยู่ประมาณ7 เดือน 7 เดือนก็เลยต้องย้ายไปที่อำเภอโนนศิลา นะครับ แล้วก็ได้มีไปทำงานอยู่ที่นั่น2 ปี 2 ปีกับ 1 เดือน ก็เลยมีโอกาสได้กลับมาที่นี่รอบ 2นะ <laughs> นะครับก็ มาตรงนี้นะครับก็ ผมเป็นคนสิงห์บุรีเนาะเป็นคนสิงห์บุรีแต่ว่า ก็ รับราชการนะอยู่ที่จังหวัดนครพนมอุดรธานีและขอนแก่นนะ อยู่แต่ ต่างจังหวัดไม่เคยอยู่ส่วนกลางไม่เคยอยู่อะไรหรอกนะครับก็ทำงานก็จะอยู่กับพี่น้องแบบนี้นะอยู่กับพี่น้องในพื้นที่อยู่กับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยสารวัตรอยู่กับท่านนายกท่านปลัดนะแล้วก็ทีมงาน ในระดับพื้นที่เพราะว่าชอบมาคุยมาอะไรลักษณะนี้แต่ก็คุยไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกนะแต่ด้วยใจที่ว่าอยากเห็นพี่น้องนะอยากทำงานร่วมกับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเนี่ยได้ อย่างน้อยเนี่ยก็ให้ได้กำลังใจนะอย่างน้อยให้ได้กำลังใจในการใช้ชีวิตประจำวันนะได้กำลังใจในการดำเนินชีวิตประจำวันนะกำลังใจในเรื่องของการประกอบอาชีพอะไรต่างๆเหล่านี้นะแล้วก็มีสิ่งต่างๆนะที่จะประสาน หา นามาสนับสนุนพี่น้องนะก็พยายามที่จะทำตรงนี้นะครับ โดยมีทั้งผมอำเภอนะฮะก็ มีทีมงานของปลัดอำเภอนะฮะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะอย่างนี้พัฒนาการอำเภอก็ทีมงานนะแล้วก็ท่านนายกนะ ท่านก็จะดูแลพวกเราท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็ดูแลพวกเรานะอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันนะให้กำลังใจแล้วก็ มาเยี่ยมมาเยียนกันนะครับ แล้วก็ ใครที่มีปัญหาอุปสรรคมากๆนะขัดข้องขัดสนในชีวิตมากๆเนี่ย นะครับ ก็เราก็จะ มาดูมาแลเรานะ ก็มีทีมงานอย่างเช่นของอบตในพื้นที่เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับ แล้วก็ท่านกำนันนะก็คงจะรู้เนาะในหมู่บ้านของเราเนี่ยใครที่เหมือนเดือดร้อนแสนเข็ญจริงๆเลยนะเนาะขาดไปหมดเลยขาดไปทุกอย่างทั้งที่อยู่อาศัยที่ทำกินอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ ตรงเนี้ยนะครับผมก็มีนโยบายว่าอยากจะ ต้องมาดูนะต้องมาดูมาแลเนาะโดยระดม สภาพกำลังเนี่ยนะครับทุกภาคส่วนมาช่วยกันดูแลนะครับนะเพราะว่า คนเราเนี่ยมันเกิดมาแล้วมันไม่เท่ากันเนาะ <laughs> เนาะมือเท้ามันยังไม่เท่ากันเลยเนาะ เนี่ยแต่ว่ามันก็ แต่ละคนเนี่ยนะครับ โชคมันอาจจะไม่เข้าข้างบางครั้งเนี่ยนะครับ เนาะอาจจะต้อง เลือกเกิดไม่ได้เนาะหรือเกิดมาแล้วก็ บางครั้งอาจไปเผชิญชีวิตหรือไปประสบอะไรต่างๆที่ทำให้ นะครับเราดำเนินชีวิตที่มันไม่ค่อยราบรื่นไม่สะดวกอันนี้เราต้องมาดูแลกันเนาะต้องดูแลกันทั้งเด็กเล็กทั้งคนเฒ่าคนแก่ชรานะผู้ที่ด้อยโอกาสเนี่ย ทีนี้ต้องมาดูแลกันอย่างดีนะแล้วก็ต้องถือว่าโชคดีนะที่ทาง อย่างน้อยนะในส่วนของอบทเนี่ยนะครับโดยนโยบายของรัฐบาลก็มาดูแล เนาะมาดูแลผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสเนาะ มาดูแลผู้ ที่ด้อย พิการอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็มีแล้วเนาะนั่งอยู่นี่ใครได้รับเบี้ยยังชีพเบี้ยสูงอายุจากอบตโนนธาตุยกมือสิครับนะ <laughs> อ๋อแสดงว่าที่นั่งนี่ส่วนใหญ่ไม่สูงอายุเนาะ <laughs> น่าจะอายุน้อยๆนะครับอายุน้อยๆนะสวมีไม่กี่คนนะ ก็ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายของทางรัฐบาลเนาะที่มาดูแลพวกเราเนาะแล้วก็ต่อไปเนี่ยอายุมากขึ้นนะเนาะ จาก 65 เป็น 66 67 เนี่ย เบี้ยสูงอายุของท่านเนี่ยก็จะขึ้นตามขั้นบันไดเนาะใช่หรือเปล่าเนาะในมือพูดถูกไหมเนาะก็จะขึ้นเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดนะแต่มากหรือน้อยก็ดูเนาะก็อันนี้ก็ถือว่า ทางรัฐบาลก็ได้ให้นโยบายช่วยเหลือ ท่านพี่น้องเรานะครับ ก็ วันนี้ท่านกำนัน กำนันติดภารกิจเนาะติดภารกิจที่อำเภอ วันนี้กำนัน 12 ตำบลเนี่ยเขาไปคุยกัน ที่อำเภอเนี่ยเขาจะเตรียมการเรื่อง
กุ้งข้าวใหญ่
คุ้มข้าวใหญ่ส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่อง จะเทคอนกรีตหน้าอำเภอ จะเทคอนกรีตหน้าอำเภอ นะให้มันเต็มพื้นที่เลยผมเนี่ยมาอยู่ได้7 เดือนแล้วย้ายไป2 ปีกว่ากลับมาในหนองสองห้องเปลี่ยนแปลงมากเลยเนาะเปลี่ยนแปลงจริงๆเลย บอกเอ๊ะเรามาอยู่มาทำอะไรงงโคงอยู่7 เดือน8 เดือนเนาะพอกลับมาอีกทีนะครับก็โอ้โหเปลี่ยนแปลงไปมากนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ได้ท่านนายอำเภอเนาะนายอำเภอที่มาตอนผมย้ายก็ท่านสุชัยบุตรสาระเนาะ ก็เป็นนายอำเภอเก่งนายอำเภอนักพัฒนานั้นเลยแล้วล่าสุดพี่จารึกเนาะจารึกหล่อประเสริฐ นะครับย้ายไปที่ลำปลายมาศเสียดายไหมเสียดายพี่จารึกไหมเสียดายนายอำเภอคนเก่าไหมเสียดายเนาะทุกคนบ่นเสียดายหมดเลยเมื่อวานนี้ก็เลยผมมารับตำแหน่งก็เลยได้พูดได้คุย กับหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับว่าที่ผมมารอบสองเนี่ยก็คือว่าผมก็อาวุโสเนี่ยนะอาวุโสแล้วก็ จะได้49อยู่จะได้49อยู่แต่นี้ว่ามันหาที่ลงไม่ได้ <laughs> นะเหมือนเราอะเนาะมันหาที่ลงไม่ได้ไงนะจะได้อยู่มาลงมาล่อแต่มันหาที่ลงไม่ได้ อย่างของที่ขอนแก่นเนี่ยมัน49มันว่างอยู่2อำเภอ ว่างอยู่ที่ ชุมแพกับภูเวียงเนาะชุมแพภูเวียง ก็ปรากฏว่ามันมีเจ้าของหมด <laughs> มันมีเจ้าของหมดเนาะอย่างชุมแพเนี่ยก็มีเนาะมีก็นายอำเภออุบลรัตน์เนี่ยนะเขาเคยเป็นผู้อาวุโสชุมแพ แล้วก็เขาก็สนิทนะการเมืองในพื้นที่ เนาะการเมืองพื้นที่เนาะก็เป็นท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอะไรด้วย นะครับท่านก็คงจะเลือกทางนู้นเนี่ยทางพี่อาทิตย์เนี่ยทางนายอำเภออุบลรัตน์ แล้วก็ภูเวียงเนี่ยภูเวียง ก็เป็นเขตของสสนั่นแหละนะครับสสเขาก็จะเลือกคนนะ ก็เปิด ว่างเขาก็เลือกนายอำเภอประจำย้ายผมก็ไม่รู้จะไปไหน <laughs> ไม่รู้จะไปไหนบอกถ้าไม่ได้นี่ก็มันก็จะไม่ได้49เนาะก็เลยพี่จารึกเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่เนาะเป็นรุ่นพี่แล้วก็รักกันมากเลย นะครับพี่จารึกก็เลยเปิดโอกาสเนาะเปิดทางให้ผมมาที่นี่ เปิดทางให้ผมมาแทนนะพี่เขาก็เสียสละไปที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์ แต่นี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันเนาะเล่าให้พี่น้องฟังเล่าให้ผู้นำฟังก็ได้ครั้งหนึ่งท่านนายกอาจจะไม่อยู่ ก็เล่าก็หมายว่า ตุลาหน้าเนี่ยนะครับก็พี่จารึกเนี่ยนะครับก็จะได้รับการผลักดันสนับสนุนขึ้นเป็นปลัดจังหวัดเนาะต้องไปไกลนิดนึงไปไกลนิดนึงเพื่อแต่ว่าไปไกลเพื่อรอฟังตำแหน่ง ก็เป็นที่มาที่ไป ผมก็เลยคุยมาที่ นายอำเภอธวัชชัยมาเบียดนายอำเภอทะลึกไปไกลจังไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้คือเปิดโอกาสให้น้องได้มาแล้วก็พี่ก็เดี๋ยว ตุลา นะตุลา57ใกล้ๆจะได้ขึ้นเป็นปลัดจังหวัดผมจะเชิญ นายกเชิญท่านว่าการอำเภอทีมงานเนี่ยไปรับที่ระลึกนะตอนท่านเป็นปลัดจังหวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับนะพี่น้องเรานะก็ในเรื่องของ งานของท่านว่าการอำเภอเนี่ยนะครับ เรื่อง ขยายผลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญเนาะเป็นงานในระดับนโยบายของจังหวัด นะครับ เป็นงานนโยบายของจังหวัดก็อยากให้พี่น้องเนี่ยนะครับได้นำแนวทางในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้เนาะมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในหมู่บ้านเราเนี่ยในสังคมของเราเนี่ย ถือว่าเป็น วิถีชีวิตที่เหมาะ กับแนวทางนี้มากที่สุดเลยนะเหมาะกับแนวทาง